ไอ้คุยกระจอกไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยกระจอกกระจอกไอ้น้องสามหนึ่งไอ้เหี้ยเด็กไม้ขีดไปอีกดิมึงอะ
พวกมึงแม่งพูดกันไม่รู้ภาษาจ้องกันเอาแต่ปลามากันแต่สวาตอนที่แม่มันคอยเอาแต่จัดจะหาพวกกูศาสตร์คำศัพท์ไว้เหมือนกับศาสนาซ่อนคำเก่งกว่าที่ของจะหาลองเคาะเล่นนะว่าสมองจะหนาเด็กเฮี้ยเลือดเย็นมากันสองก็หมาเอทีกับไทยด็อกไม่เห็นต้องสอนคาถาคุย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 อ้อเอากูไปพูดกันสนุกปากในขณะที่น้ำร้อนกูยังไม่หยุดอาบทำลายอาชีพแม่งก็สุดบาปไอ้พวกที่ว่าเจ๋งอยู่ๆก็หลุดฉากตีผู้หญิงแม่งก็สุดกากแถมเตะหมาแม่งก็สุดหยาบต่อยเด็กๆแล้วทำเป็นอุกอาจต้องมีพลาดสักวันแล้วถ้ามึงหลุดกาดก็เพราะชีวิตมันไม่รังไม่จีถึงวันที่ลมมันไม่พัดไม่วีวัวไม่ผูกไม่ลูบไม่ตีไม่เหลือความรักให้พักให้พลีหลังจากนี้คือกูไม่มีไอ้ที่ผ่านไปคิดว่าให้ฟรีและที่ทำตานไปไม่เครียดไม่ซีไม่หล่อพร่ำเพรียกไม่เรียกไม่รีและก็ไม่ใช่ว่าไม่เศร้าที่ทำแรปเปอร์ตายไปทั้งคนพอปล่อยเพลงหนึ่งมึงก็โดนไปยับปล่อยไปอีกปั๊บหายไปทั้งวง reaction มึงอวยทั้งคมแฟนคลับมึงทั้งอื่นทั้งงงโดนกูพาทัวร์ทั้งขึ้นทั้งลงไบโพล่าแดกทั้งขึ้นทั้งลง
ไอ้คุยกระจอกไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยกระจอกกระจอกไอ้น้องสามหนึ่งไอ้เหี้ยเด็กไม้ขีดไปอีกดิมึงอะ ไอ้คุยมาร้องกูไม่ไหวกับมึงนะไอ้สัสหนึ่งหนึ่งสองสองกูได้หมดไอ้สัสไปตามพวกมา